สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าแหม่มก็จะพามาชมสวนหย่อมหน้าบ้านของป้าแหม่มนะคะ มาชมกันเลยค่ะว่าป้าแหม่มได้ปลูกอะไรไว้ อันนี้จะเป็นแตงกวานะคะกำลังงามเลยค่ะ แล้วป้าแหม่มก็จะทำเชือกให้มันขึ้น เวลามัน โตกว่านี้ เขียวงามเลยค่ะ ปลูกใส่กระถางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกไข่ ส่วนปุ๋ยป้าแหม่มก็จะทำ ฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่นะคะ มารด ทุกๆสามวันใส่ฟกกี้ฉีดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางพริก แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ พื้นที่มันน้อยเราก็ปลูกใส่กระถางไว้กินค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกค่ะ เหมือนกัน แต่ต้นนี้ออกดอกแล้วงาม แล้วก็จะมีโหระพา เวลาป้าแหม่มทำกับข้าว ป้าแหม่มก็จะมาเก็บเอาตรงนี้ ไปทำกับข้าว นะคะ กินของเราปลอดภัยดีค่ะ ไม่มีสารเคมี ส่วนตัวข้างในนี้ก็จะเป็นพริกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีไม้ประดับอยู่สองกระถาง ป้าแหม่มก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันค่ะว่าเป็น ต้นอะไร เห็นเขาบอกว่าถ้า ไม้นี้ออกดอกแล้วจะมีโชค ไม่เห็นจะมีโชคสักครั้งหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักว่าอันนี้ชื่อต้นอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกป้าแหม่มหน่อยนะคะ เดี๋ยวช่วงที่ออกลูกป้าแหม่มก็จะมาทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันจะเป็นยังไง มันจะดกไหม เป็นแตงร้านแล้วก็แตงกวาปลูกรวมกันค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศยังไม่โตค่ะ มะเขือเทศสีดานะคะ แล้วก็จะมีต้นมะม่วงหาวมะนาวโห กำลังงามเลยค่ะ ได้ฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสดฉีดให้ ยังไม่มีลูกนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นว่าน อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ค่อยถนัดไม้ประดับค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปต่อๆไปให้กับป้าแหม่มค่า Channel ด้วยนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆด้วย ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ